ผมก็เปรียบเทียบนามรัฐบาลแล้วกัน ว่าเรามองเปรียบเทียบประเทศไทยเหมือนรถยนต์คันหนึ่งรถยนต์คันหนึ่งที่พาคน70 ล้านอะไรไปข้างหน้าเนี่ย ไอ้รถยนต์คันนี้มันจะวิ่งไปข้างหน้าได้โดยไม่วิ่งถอยหลัง หรือมันตายอยู่กับที่ ถ้ามันจะต้องตายมันต้องหยุดไอ้คนบนรถเนี่ยต้องไปช่วยกันเข็นให้มันไปให้ได้ยังไงก็ต้องไปให้ได้พวกเราไปช่วยกันเข็น ต้องนั่งรถคันเดียวกันไป มันจะไปจะตายก็ต้องช่วยกันเข็นเข็นให้มันวิ่งดีกว่ามีเครื่องยนต์ด้วยซ้ำไปถ้ามันแรงช่วยกันเยอะๆผมก็เปรียบเทียบนามรัฐบาลแล้วกัน ว่าเรามองเปรียบเทียบประเทศไทยเหมือนรถยนต์คันหนึ่ง รถยนต์คันหนึ่งที่พาคน70 ล้านอะไรไปข้างหน้าเนี่ย จะรถอะไรก็ไม่รู้อะมันเป็นรถคันใหญ่ๆคันหนึ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนคนทุกคนในประเทศไทยที่อยู่ในประเทศไทยทั้งคนต่างประเทศและคนไทยด้วย ในการที่จะขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้าบนเวทีโลกนะ เราจะต้องกำหนดแนวทางในแต่ช่วงเวลาให้รถยนต์คันนี้สามารถเดินหน้าไปให้ได้ นะไม่หยุด นะเครื่องยนต์ไม่ติดขัด มีพลังงานที่เพียงพอ นะแล้วก็ประชาชนที่อยู่บนรถนั้นมีความสะดวกสบายในการเดินทาง คงไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะมันเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์เทคโนโลยีเกี่ยวพลังงานเกี่ยวกับคนในรถด้วย นะซึ่งมีความหลากหลาย นะต่างอาชีพต่างวัยต่าง ขีดความสามารถ ทำยังไงรถคันนี้มันจะวิ่งได้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำได้ตอนนี้คือเตรียมรถให้ดี และหาคนขึ้นรถให้ได้ เพราะฉะนั้นคนขึ้นรถล็อตแรกก็คือพวกเรานี่แหละ เพื่อจะไปดูที่ไอ้รถคันนี้มันจะไปข้างหน้าไหวไหมมันจะมีปัญหาตรงไหนบ้างเป็นขั้นการทดลองรถตรงนี้คันนี้แล้วพร้อมเมื่อไหร่เอาคนขึ้นมาหรือทยอยเอาคนขึ้นมาแล้วเอาคนที่ทำรถคันนี้ไปขึ้นรถคันอื่น แล้วสร้างรถหลายๆคันออกมานะ ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆผมก็คิดว่ามันน่าจะต้องคิดแบบนี้นะ พูดเกงหลวมไปแล้ว <laughs> ผมว่าไม่ยิ่งว่าไอ้รถไฟไอ้รถยนต์คันนี้มันจะวิ่งไปข้างหน้าได้โดยไม่วิ่งถอยหลัง หรือมันตายอยู่กับที่ ถ้ามันจะต้องตายมันต้องหยุด ไอ้คนบนรถเนี่ยต้องไปช่วยกันเข็น ให้มันไปให้ได้ยังไงก็ต้องไปให้ได้พวกเราไปช่วยกันเข็น ไม่มีอะไรที่มันไปได้โดยที่ไม่ร่วมมือกัน นะเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารถยนต์ประเทศไทยวันนี้หรือคันนี้ที่ผมพูดเนี่ยจะกลายเป็นยานยนต์แห่งอนาคต ที่จะพาคนไทยทุกคนเดินทางไปสู่เป้าหมายปลายทางจุดหมายปลายทางที่มีความสุขสำเร็จ นะครับ ด้วยความสามัคคีของคนไทยด้วยกันสิ่งสำคัญที่สุดคือความรักความสามัคคีความมีเสถียรภาพ ทะเลาะกันไม่ได้อีกแล้ว ผมไม่ต้องการทะเลาะกับใคร ผมทำให้ทุกคนผมทำให้ทุกจังหวัด ผมลงโครงการแผนการให้ทุกจังหวัดไม่ว่าจะรักผมไม่รักผม แต่ผมก็ต้องทำให้เขาเพราะเป็นหน้าที่ของผม นะเลิกกันทันทีเถอะ นะไม่เกิดอะไรขึ้น จะไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่าไปเฉยๆเราคงต้องการเห็นบ้านเมืองก้าวหน้าประชาชนอยู่ดีกินดีประเทศมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแข่งขันกับประเทศอื่นได้ เราต้องจับมือเดินหน้าไปด้วยกัน โอกาสนี้ขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วน ได้ร่วมมือร่วมใจช่วยนำพาประเทศชาติของเราให้ก้าวพ้นอันตรายกับดักต่างๆวิกฤตต่างๆไปสู่เศรษฐกิจสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน แล้วก็หวังว่าความร่วมมือระหว่าง รัฐและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยไปสู่อนาคตที่แข็งแกร่งกว่าเดิม สัญญา สัญญาไหม สัญญาต้องเป็นสัญญานะ ต้องนั่งรถคันเดียวกันไป มันจะไปจะตายก็ต้องช่วยกันเข็น เข็นให้มันวิ่งดีกว่ามีเครื่องยนต์ด้วยซ้ำไปถ้ามันแรงช่วยกันเยอะๆนั่นแหละคือความเป็นหนึ่งเดียวนั่นคืออนาคตของประเทศไทย นะใครจะนำว่าไป แต่วันนี้สิ่งเหล่านี้มันต้องต่อเนื่อง